แล้วอย่างเงี้ยเอ่อโทษทีแล้วเราจะดูแท้เก๊ยังไง
คือต้องคนต้องเริ่มไปศึกษาตั้งแต่ยุคแรกก่อนเพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกว่าผมอยู่ตั้งแต่ตอนที่หลวงพ่อพานท่าน
อืม
มูลค่าเนี่ยยัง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 ไม่แพง
ยังไม่มากอ่าก็จะเห็นของแท้เยอะอืม
เราก็ อ่าเราก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาตั้งแต่ ต้นแบบ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคือต้องมาคลี่กันแต่แต่แต่หลวงพ่อเขาจะบอกว่า
อ่า
ตะกรุดที่คลี่แล้วใช้ไม่ได้
ฮะ
แต่เพราะว่าท่านม้วนคือสะกดของวิชาในตะกรุดแล้ว
อ๋อ
แต่พอปัจจุบันอ่ะพอผมเริ่มมาเช่ามาศึกษาในการอักขระของยัน
อืม อืม
ทีเนี้ย ไอแผ่นตะกรุดเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะมีในยุคของท่าน
ครับ ครับอ๋อ
ตั้งแต่เริ่มดูวิธีตั้งแต่แผ่นตะกรุด การเขียนยันการตีตาราง
ยัน อืม
คือตารางเก้าป้องของท่านเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะ
เขาใช้
อ่าเขาใช้สมุด แล้วเขาใช้ใช้สมุดเป็นการตีเส้นหรือใช้มือลากเป็นบางครั้ง
อ่า ครับผมโอ้โห
เพราะฉะนั้นเขาเขาจะมีคือเราต้องหาข้อมูลตั้งแต่การสะสม
เท่ากับว่าพี่ประยุจะเห็นแล้ว
จะเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ต้นต้นแบบของอันแรกเราก็มานั่งนั่งส่องแต่ละตัวเลย
เห็น อ่า ส่องแบบอยู่ในนี้นะ
คือเอกลักษณ์ของการเขียนยันหลวงพ่อพานอ่ะก็คงเหมือนเกจิของท่านอื่น
อืม ท่านอื่นใช่
ที่เวลาท่านเขียนยันมาปุ๊บจะมีลายมือที่เป็น signature ของท่านอยู่
อ่า ใช่ใช่
อ่าในการแยกแยะ
อ่า ครับ
เหมือนลายมือของคนเราอ่ะคุณอาจจะเลียนแบบได้แต่คุณไม่สามารถเลียนแบบได้ทุกตัว
อืม น้ำหนักอีก
น้ำหนักอีก
อืม